โรงเรียนบ้านนาโพใต้มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน เปิดทำการสอนใน สาม ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในโอกาสนี้ขอเสนอผลงานการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางอรทัย สกุลบุญสืบ อายุ ห้าสิบ ปี อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี คุณวุฒิสูงสุด ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาโพใต้ ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งเลขที่ เจ็ดแปดสามเจ็ด หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารด้านการประกันระบบคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินมาตรฐานการศึกษา ติดตามตรวจสอบและประเมินมาตรฐานสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดนโยบายโดยการมีส่วนร่วมทุกฝ่าย ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหาร และแต่งตั้งการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย นำแผนปฏิบัติการประจำปีมาปฏิบัติจริง โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีกระบวนการจัดการบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการ ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกลไกในการพัฒนาคุณภาพของงาน ใช้กระบวนการการนิเทศ และกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ในการพัฒนามีการสรุปประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน จัดการทำรายงานประจำปี และนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ต่อการบริหารและการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกันกับหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการกำหนดขอบข่ายของงานเพื่อการนำหลักสูตรลงปฏิบัติอย่างชัดเจน มอบหมายนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอน โดยมีกิจกรรมให้นักเรียนปฏิบัติ โดยวิธีเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีค้นคว้า หาความรู้ พัฒนาด้านการเรียนการสอน โดยการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศตามห้องเรียนต่างๆ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ ด้านการบริหารการพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานตลอดจนส่งเสริม และพัฒนาให้บุคลากรมีทักษะและคุณลักษณะตำแหน่ง ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรมประชุมสัมมนา และพัฒนางานด้วยการใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามบริบทของโรงเรียน จัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้น มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสนามกีฬาเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโรงอาหารที่มีมาตรฐาน สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและบุคลากรทุกท่านได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษา วิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตามความเหมาะสม กับบริบทสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด ได้เข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับแก่คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ได้ส่งเสริมให้คณะครู นักเรียนได้ศึกษาและพัฒนาตนเอง เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา ตลอดจนเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ มาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญตามนโยบายของกระทรวงอย่างมากมาย ในแต่ละบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานข้าราชการครู ทั้งสายปฏิบัติการสอนและตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ และภารกิจที่รับผิดชอบ ปฏิบัติตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความอุตสาหะ พัฒนาตนเองและพัฒนางาน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีความพร้อมในการปฏิบัติงานอุทิศเวลาและมีจิตสำนึก รับผิดชอบต่องาน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รักษาความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ